เมื่อน้ำแยกสายเมื่อภัยยาก
ท่านสมภารมาแต่เช้าเลยเนี่ยสงสัยจะมีธุระสำคัญแล้วมั้งครับ
มาทันพอดี กำลังจะไปไหนแล้วนี่
อ๋อผมจะรีบไปอำเภอครับท่านสมภาร
นั่นปะไร ฉันรีบมากลัวว่ากำนันจะออกไปไหนเสียก่อน ฉันขอคุยด้วยสักเดี๋ยวเถิดกำนัน
อ๋อได้สิครับอย่างนั้นนิมนต์บนเรือเลยครับ ไปนิมนต์ครับ นิมนต์เลยครับ แม่แป้น ขอน้ำมาถวายท่านสมภารหน่อย
กำนัน กำนันได้ยินได้รู้ไอ้เรื่องควายชาวบ้านที่เกิดเจ็บป่วยล้มตายลงบ้างไหม ฉันร้อนใจนี่รีบมาหาด้วยเรื่องนี้
นั่นปะไร ผมก็กะว่าจะไปอำเภอก็จะไปด้วยเรื่องนี้เหมือนกันแหละครับ ก็พอดีท่านสมภารมาซะก่อน ผมจะไปปรึกษาท่านนายอำเภอจะไปขอให้เขาช่วยเหลือเรื่องยูกยาหรือไม่ก็ถ้าเผื่อเขาส่งหมอไอ้ที่ประเภทรักษาสัตว์ได้ ส่งมาให้เราก็ยิ่งดีใหญ่ครับ
สองสามวันมานี่ พวกชาวบ้านเขาก็มาบอกเล่าให้ฟังว่าควายเขาตาย แล้วเหมือนโรคมันจะลุกลามเป็นเหมือนกันหลายบ้าน ฉันฟังแล้วก็ร้อนใจ นึกถึงแต่ท่านกำนัน
ครับ เมื่อวันซืนนี้ลูกบ้านเขาก็มาตามผมไปที่บ้านไอ้ขวัญเหมือนกัน พอผมไปถึงเนี่ย เขากำลังแล่ชำแหละเนื้อควายเนี่ยจะแบ่งกัน พอดีผมไปทันผมก็เลยห้ามเอาไว้ ทีนี้เจ้าแก่นนะสิเขามาจากไหนก็ไม่รู้ พอเขารู้ว่า ควายตายด้วยโรคระบาด เขาก็เที่ยวไปแนะ บอกว่าถ้าเผื่อควายใครเป็นโรคก็ให้ฆ่าทิ้งซะเลย ผมก็พยายามอธิบายให้เขาฟังแล้วแต่เขาไม่ยอมฟัง เขาก็เถียงคอเป็นเอ็นเลย แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาพูดพร่ำอะไรถึง อะไรนะเศรษฐกิจอะไรสมัยใหม่อะไรของเขาเนี่ย คือเขายืนยันว่าจะให้ฆ่าควายทิ้งท่าเดียว แล้วก็ให้หาไอ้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 เครื่องจักรอะไรเนี่ยมาแทน มาแทนควายที่ฆ่าไปนะว่างั้นเถอะ ผมฟังแล้วผมก็เหนื่อยปวดปวดหัวด้วยแล้วก็เหนื่อยใจด้วย
อืม แล้วเราจะทำยังไงกันกำนัน
ก็นั่นน่ะสิครับ ผมก็ต้องไปอำเภอ ไปขอร้องท่านนายอำเภอขอความช่วยเหลือจากเขาเรื่องอยู่เรื่องยา เพราะว่า ไอเราก็ไม่ไปรู้อะไรเนี่ยยาเยอะอะไรเขาเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร
ถ้าอย่างนั้นกำนันรีบไปเถิดฉันมาล้างเวลากำนันไว้เสียเปล่า
อ๋อไม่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 เป็นไรหรอกครับมันต้องปรึกษากันก็ดีอยู่แล้วไม่ได้เสียเวลาอะไรหรอกครับ
ได้ความยังไงไปบอกฉันด้วยนะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมรีบไปรีบมาเลยนะครับ
ดีดี
ได้ความยังไงผมเลยไปหาท่านสมภารที่วัดเลย
อ่ะดีดี
อืมกำนัน กำนัน ไอ้โรคเนี้ย มันเป็นโรคปากเท้าเปื่อยเป็นโรคระบาดสัตว์ ตอนนี้ติดเชื้อกันทั้งบาง ทั่วประเทศ หมอที่ไปรักษาเนี่ย ก็ไปรักษา ทั่วทุกทั้งบางไม่ว่างกันเลย ผมคิดว่า กำนันต้องหาวิธี ช่วยไปพังๆก่อน ถ้าหมอเขาว่างเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะให้ผู้ช่วยเนี่ยรีบพาไปหากำนันทันที
ท่านสมภาร
เออ ทางอำเภอว่าไง
ไม่ได้เรื่องซะแล้วครับไม่ได้ความหรอก
ยังไงกันถึงว่าไม่ได้ความ
ก็ถ้าให้นายอำเภอท่านว่า ท่านบอกว่าไอ้งัวควายที่มันกำลังล้มตายอยู่กันเนี่ย มันเป็นโรคปากเปื่อย เป็นโรคระบาดของสัตว์ของวัวควาย เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นเฉพาะที่บางไผ่แดงเท่านั้นนะครับแต่มันกำลังลามไปอีกหลายพื้นที่มาก แล้วหมอที่เขารักษาสัตว์เขาเรียกอ่า อะไร สัตว์แพทย์นะฮะ
สัตวแพทย์
อ่าครับครับนั่นแหละฮะ เขายังมาให้การรักษาทางบ้านเราไม่ได้เพราะว่าเขายังมัวไปรักษาทางอื่นอยู่ เขาก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ยไปบอกลูกบ้าน ว่าให้ช่วยตัวเองกันไปก่อน
แล้วทีนี้จะทำอย่างไรกันล่ะกำนัน จะช่วยยังไงกัน
ก็นั่นน่ะสิครับ หรือว่าเอาอย่างนี้ครับ พรุ่งนี้ผมไปเที่ยวบอกลูกบ้านให้มาประชุมกันซะก่อนดีไหมครับ
ประชุมเรื่องอะไร
ก็ประชุมเรื่องควายที่มันเจ็บป่วยล้มตายอยู่นี่ไงล่ะครับ จะได้บอกให้รู้ทั่วกันว่าควรจะทำกันยังไงว่าถ้าเผื่อใครมีวิธีรักษางัวรักษาควายให้มันเบาบางลงกว่านี้ได้ให้มันเจ็บป่วยเบาบางลงกว่านี้ได้ก็ก็จะได้ช่วยกัน เพราะว่าทางอำเภอเขายังมาช่วยอะไรเราไม่ได้
ดีทีเดียวกำนันฉันเห็นด้วยเลย กำนันรีบไปบอกพวกลูกบ้านเถอะว่าพรุ่งนี้ให้มาประชุมกันที่วัดนี่
ครับอย่างนั้นผมรีบไปบอกพวกลูกบ้านสเพลานี้เลยนะครับ
งั้นรีบไปยังหัววันอยู่จะได้ทั่วบ้านกัน
ครับ
สนับสนุนโดยเมืองไทยประกันภัยยิ้มได้เมื่อภัยมา มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอนชีสเข้มข้นหอมเบคอนมาม่าอร่อย
เพื่อไม่ให้โรคเนี่ยมันลุกลามต่อไปถ้าควายใครมีอาการเจ็บ เจ้าของเนี่ย จะต้องฆ่ามันให้ตายเสียทันที
มันก็เป็นอีกทางหนึ่ง ถ้าจะว่าถูก มันก็ถูก